อากาศเริ่มเปลี่ยนไปคิดถึงวันที่พิงไฟในช่วงเวลาเช้า สัญญากับสายลมหนาวจะเอาความฝันไปวางไว้บนตักเธอ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปกินข้าว
กี่วันแล้วนะ
เมนูอะไรนั้นเรายังไม่ได้คิดมานะคะว่าจะทำอะไร
เว ลา คิดถึง ทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วหนอ
เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เรามาเดินทางไปเลยนะคะว่าเราจะไปที่ไหนที่จุดไหนแล้วก็ทำอะไรกิน
วันที่ คอย
ไปเลยค่ะ
วันที่เราจะพบกัน ฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนะ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงทางลงแล้วนะคะ
ฟ้าและวอนดาว
จะเป็นทางลง
ช่วยดูแลเธอ
โอ้เยอะอยู่นะเนี่ย มีคนมาชมธรรมชาติเหมือนเราเยอะอยู่นะ
อากาศเริ่มเปลี่ยนไปคิดถึงวันที่พิงไฟในช่วงเวลาเช้า สัญญากับสายลมหนาวจะเอาความฝันไปวางไว้บนตักเธอกี่วันแล้วนะ เวลาคิดถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืน
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ ได้จุด ที่เราจะ ปักหลัก ตั้งหลักปักฐานนะคะ ทำครัว ทำกับข้าวกัน
จงรู้ฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอ
ทุกคนคะ อยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเรามาเที่ยวหรือไปที่ไหนถ้าเรานำอาหารมากิน หรือเครื่องดื่มมาดื่มด้วย อยากจะรบกวนนะคะว่าให้เก็บขยะให้ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนอื่นมามันจะได้ไม่สกปรกหรือเป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมนะคะ มันจะได้สะอาดแล้วก็น่าอยู่ ทุกคนก็จะได้มาเที่ยวดื่มด่ำบรรยากาศกับธรรมชาตินะคะ
ฟ้าและวอนดาว ช่วยดูแลเธอ ที
เอาขยะเอาใส่นี่นะ เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ล้างดีกว่าทิ้ง เดี๋ยวจะทำแก้วดื่มน้ำกันพอดีว่าเราลืมเอาน้ำมาเอาแก้วมา เราผลิตจากธรรมชาติไม่ใช่สิ เอาขวด ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทำส้มตำกันนะคะ ก็ไม่ได้ส้มตำเราไม่ได้เอาอะไรมาเยอะนะ อีกแล้วบ่เยอะนี่ มันเป็นคำฟุ่มเฟือย
อากาศเริ่มเปลี่ยนไปคิดถึงวันที่พิงไฟในช่วงเวลาเช้า สัญญากับสายลมหนาวจะเอาความฝันไปวางไว้บนตักเธอ กี่วันแล้วนะ เวลาคิดถึง
ขายส้มตำนะคะขายส้มตำ
ทุก คราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วหนอ
คนคะอยากจะบอกว่าคนมาหาปลาเยอะมาก
วันที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ว่าฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้นฉันขอวอนฟ้าและวอนดาว
ทำอะไรคะ
ช่วยดูแลเธอ ที
เย้ดังไฟติดแล้ว หลังจากที่พยายามอยู่นาน
อากาศเริ่มเปลี่ยนไปคิดถึงวันที่พิงไฟในช่วงเวลาเช้า สัญญากับสายลมหนาวจะเอาความฝันไปวางไว้บนตักเธอกี่วันแล้วนะ เวลาคิดถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วหนอ วันที่รอ
ทิ้งเบิดเลย
คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ว่าฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้นฉันขอวอนฟ้าและวอนดาว
พ่อครัวหัวป่า
ช่วยดูแลเธอที
ล้อรถอย่าไปโฟกัสที่ล้อรถเรานะคะเพราะว่ามันบุกเบิกมาก
อากาศเริ่มเปลี่ยนไปคิดถึงวันที่พิงไฟในช่วงเวลาเช้า สัญญากับสายลมหนาวจะเอาความฝันไปวางไว้บนตักเธอกี่วันแล้วนะ เวลาคิดถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้ว หนอ วันที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ว่าฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้นฉันขอวอนฟ้าและวอนดาว ช่วยดูแลเธอ ที โปรดจงรู้ ว่าฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้นฉันขอวอนฟ้าและวอนดาว ช่วยดูแลเธอ ที
มองเห็นกุ้งหอยปูปลาแล้วก็ลาลาลา เอาถุงห้องก็ได้มั้ง เอาเปรี้ยวอีกไหม ฮะ แค่ถุงปูไหมปูเอาปูอันที่มัน
เอาฉุบยังไงเดี๋ยวขึ้นมากิน ยังงมให้ฉุบ
อากาศเริ่มเปลี่ยนไปคิดถึงวันที่พิงไฟในช่วงเวลาเช้า สัญญากับสายลมหนาวจะเอาความฝันไปวางไว้บนตักเธอ กี่วันแล้วนะ เวลาคิดถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วหนอ วันที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ว่าฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้นฉันขอวอนฟ้าและวอนดาว ช่วยดูแลเธอ ที
อันเพิ่นคือสิหิวข้าวเนาะ ข้าวปิ้งปลาแซ่บว่ะ พอดีเลย
มีด
เด้อ
ผมบ่บาดผมบ่เจ้าผมบ่
อากาศเริ่มเปลี่ยนไปคิดถึงวันที่พิงไฟในช่วงเวลาเช้า สัญญากับ
กินข้าวอิ่มแล้วเราก็มานอนเว้น
จะเอาความฝัน
นอนเว้นนะคะ ตอนนี้เราก็มีอู่ เอาอู่มาสองอัน เพราะว่า เอ้ยอย่าโฟกัสเนาะตัวเองอย่าโฟกัสที่เหนียงเขาเนาะ
กี่คืน
ว้าย มันสิต่ำก้อนหินนะ
คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ว่าฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้นฉันขอวอนฟ้าและวอนดาว ช่วยดูแลเธอ ที อากาศเริ่มเปลี่ยนไปคิดถึงวันที่พิงไฟในช่วงเวลาเช้า สัญญากับสายลมหนาวจะเอาความฝันไปวางไว้บนตักเธอ กี่วันแล้วนะ เวลาคิดถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วหนอ วันที่
มันมาแล้ว
คอยอดทนถึงวัน
เข้ามาหาเราแล้ว
โปรดจงรู้
ดูจีไอตัวนี้เอากลับบ้านได้ไหมนี่
ไม่ต้องห่วงส่วนเธอ
หลักเมื่อสบอ เนี่ยมันคือเป็นตะแพงแฮะ
ฟ้าและวอนดาว ช่วย แลเธอที
ตอนนี้นะคะเราก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกลับบ้าน เราก็พักผ่อน นอนเต็มอิ่มมาก ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะ5 โมงเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับบ้าน อยากจะฝากทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับคลิปต่อๆไปของเรานะคะ บ๊ายบาย
คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ว่าฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้
อย่าลืมนะคะ กดติดตามให้หน่อยนะคะ
นฉันขอวอนฟ้าและวอน